หนูผิดปกติหรือเปล่าคะพี่ทำไมหนูนะคะถึงเป็นคนกังวลง่ายนะคะหนูไม่กล้าที่จะออกจาก safe zone ของตัวเองเลยที่สำคัญเลยค่ะกังวลใจกังวลว่าถ้าฉันออกไปแล้วมันจะดีหรือเปล่าหรือมันจะเป็นยังไงหรือเปล่า สวัสดีค่ะพี่หมอบุ๋มนะคะในเพจเรานะคะก็มีคนถามเข้ามาอีกละบอกว่าพี่หมอบุ๋มคะหนูอยากรู้จังเลยทำไมหนูนะคะถึงเป็นคนกังวลง่ายนะคะหนูไม่กล้าที่จะออกจาก safe zone ของตัวเองเลยบางครั้งหนูก็อยากจะเปลี่ยนแปลงหนูผิดปกติหรือเปล่าคะพี่นะคะก็จะมีคำถามแบบนี้ถามกันมาเต็มเลยนะคะน้องๆหลายคนเราก็เลยยกตัวอย่างคำถามนี้ขึ้นมานะคะอย่างที่หนึ่งเลยค่ะคนเราทุกคนนะคะมีในส่วนของที่เรียกว่า safe zone ของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการงานเรื่องของการใช้ชีวิตของเราหรือว่าในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นปกติของเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราเองเนี่ยค่ะแม้แต่พี่หมอบุ๋มเองนะคะเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า safe zone ของตัวเองเหมือนกันนะคะแต่ในวันนี้นะคะน้องๆบางคนบอกว่าหนูอยากจะขยาย safe zone ของตัวเองค่ะหนูอยากจะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะทำอะไรที่ใหม่ๆด้วยทำไมหนูถึงทำไม่ได้เลยนะคะอันเนี้ยพี่ก็อยากจะบอกเลยว่าบางครั้งนะคะ การที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมนะคะก็ต้องอาศัยในส่วนของที่เรียกว่าความกล้าแต่ในวันนี้ค่ะถ้าเรายังไม่มั่นใจนะคะไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงอะไรเงี้ยค่ะพี่หมอบุ๋มอยากจะบอกเลยว่าให้ใจเย็นๆก่อนนะคะเพราะว่าการที่เราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือว่าการตัดสินใจใหญ่ๆที่ต้องออกจาก safe zone เดิมๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจที่สำคัญเลยค่ะกังวลใจกังวลว่าถ้าฉันออกไปแล้วมันจะดีหรือเปล่าหรือมันจะเป็นยังไงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นนะคะง่ายๆสุดเลยนะวิธีการที่ง่ายที่สุดเขียนมาเลยค่ะข้อดีข้อเสียของการอยู่โซนเดิมข้อดีข้อเสียของการอยู่โซนใหม่แล้วเอา2ส่วนนี้ค่ะมาพิจารณาดีๆว่าตกลงแล้วเนี่ยการที่เราจะข้ามไปโซนใหม่เนี่ยอันที่1เลยเราได้อะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในชีวิตเราเติบโตและเปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมบ้างนะคะอันเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยกว่าอันเดิมเราชอบไหมเราโอเคกับตัวเองหรือเปล่านะคะตรงเนี้ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเนี่ยลดความกังวลใจเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะพี่หมอหมูก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะการเปลี่ยนแปลงนะคะจาก safe zone เดิมไปสู่ safe zone ใหม่หรือว่าการจะขยาย safe zone นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ว่าถ้าการที่จะต้องขยายแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่มั่นใจในตัวเองหรือยังกังวลใจอยู่ให้เราเนี่ยตั้งสติดีๆนะคะแล้วก็เขียนออกมานะคะถึงข้อดีข้อเสียนะคะสิ่งที่จะได้เพิ่มเติมนะคะถ้าจะเปลี่ยนนะคะลองมาดูนะคะนี่สิ่งเหล่านี้จะเป็นการกลับมาทบทวนแล้วก็ตั้งสติเรามากขึ้นนะคะและเป็นการเสริมความมั่นใจเราอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะเปลี่ยนแปลงไปตัวเองนะคะไปสู่ safe zone ใหม่ของเราขอบคุณค่ะ